อ้วนไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้อง จับมือเปล่า ตัวอ้วนเหลืองๆ นะ สวัสดีครับพี่น้อง ไปหาจับอึ่งนะครับนี่ฝนตกลงยางแห้งนะครับถือว่าเป็นฝนแรกของปีเนาะ หลังจากที่มันแรงมาหลายเดือน ตอนนี้มันก็เริ่มซาลงแน่นะครับ ตอนที่มันตกแห้งก็บ่กล้าออกจับดอกครับเพราะว่าฝ่ามันแห้งฝ่าแรงฝ่าไม้น้ำอุปกรณ์ก็บ่มีหยังนะครับ ผมมีสวิงสอนเอาเนาะ นี่ใส่มือเปล่านี่แหละ สวิงมันพังเมื่อล่ะ ไปครับพี่น้อง จับอึ่งน้ำกัน อันนี้กำลังจะจับคู่ นี่ตากำลังจับคู่นะครับ อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่ เบิ่งไข่ครับ แน่นๆไข่แน่นๆ อ้วนไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้อง นี่ครับเวลามันได้ยินเสียงมันสิมานะครับ เสียงที่เขาจับใส่ถุงปุ๋ยเข้าไว้นี่แหละ มันก็สิตามเสียงมาเข้ากับนางผาเลยครับ นี่โผล่มาเพียบแล้วนี่ โผล่มาเพียบ มาอีกหลายครับ นั่งรอสักพักครับ มันจะขึ้นไม่จับง่ายๆเลย พี่นะโผล่มาอีกแล้ว อีกเพียบทางนู้นอีกเพียบ นะ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ มันนี้เสียงห้องมันก็สิพากันแห่กันมาครับ ก็ต้องย่างให้เมื่อยครับถ้าบางได้ของหัวมีหลาย นี่ แห่มาเพียบเลยครับนี่ แห่มาให้จับ ไม่ต้องเดินให้เหนื่อย นะ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ แต่ นั่งอยู่บ่องเดียวครับมาเป็นสิบ นะครับ เนี่ยมาอีกแล้วครับเนี่ย วิธีการง่ายๆ กบใหญ่อีกตัวหนึ่งครับนี่ จับมือเปล่าไม่สิอยู่บ่ จับมือเปล่า <laughs> ฝีมือ สุดยอดครับ <laughs> กบเหลืองๆเลยโอ้โหดูซะเนาะ ตัวอ้วนเหลืองๆ นะ มันมันครับมันมัน อันนี้ที่เด็ดเลยครับ บ่อล้าง หรือว่าสระห่างเลยครับ เป็นแหล่งชุมนุม มีแต่อึ่งเผานะครับนี่ บ่แม่นอึ่งยางนะ มีแต่อึ่งเผานะครับ พี่น้องเบิ่ง ว่าเป็นร้อยโตเลยครับนี่ อันนี้มันเป็นสาฮ้างนะครับ บ่มีปลาดอก มันแห้งแล้ว ฝนตกไอ้พวกอึ่งมันออกมา มีแต่อึ่งเผานะครับ บ่แม่นอึ่งยางนะเนี่ย อึ่งเผา อึ่งเผา เปิด โอ้โห สุดยอดครับ เอาครับ เต็มเลย โอ้ บ่ได้เอาสวิงตักมานะครับ ใส่มือจับอย่างเดียวเลย เพราะว่าต้องถือกล้องไว้นำนะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ หลายครับ หลายครับ เวลาเขาจับนะครับ ถ้ามันมุดน้ำเนาะ เราก็ปิดไฟนั่งถ่ามันนะครับ แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่ นี่ไก่เพียบ นี่กบครับ กบ กบตัวขาวๆ เลยนี่ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ ฝนมันเริ่มมาตกหนักอีกครับ ฟ้ามันแฮง บ่ค่อยอยากอยู่ เอ้ย เอา เบิ่งครับ เอา พี่น้องเบิ่ง โอ้ หลายโลอยู่นะครับ กบหลายครับ กบมีตัวใหญ่นี่ครับ กบมีตัวใหญ่งาม ตัวเหลืองๆ เลยกบนี่ ใส่มือเปล่าจับนะครับ พวกกบพวกอย่างนี้ บ่ได้ออกไปตามทุ่งตามนานะครับ ส่วนใหญ่หาตามไอ้พวกสาฮ้าง น้ำมันแห้งนะครับ เพียบ ติโถ เนี่ยกินสะใจแล้ว พี่น้อง อ่ะ หมานครับ มื้อนี้มันหมาน หากินมื้อนี้ก็ถือว่าหมานแฮงอยู่นะครับ ออกไปก็บ่กี่ชั่วโมง ถือว่าได้มาหลายเติบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ